ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือบไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมด
อาหารที่มีประโยชน์และเหมาะสมกับชีวิตคุณ คืออาหารที่คุณกินเข้าไป แล้วมันให้พลังงานกับคุณ มันให้ energy กับคุณ มันให้กำลังวังชา มันให้ความกระปรี้กระเปร่า ให้ความกระชุ่มกระชวยกับคุณนั่น คุณมากินอาหารที่ถูกต้องและถูกที่สุดแล้วค่ะ ถูกที่สุดในชีวิตก็คือคุณกินอาหารที่มันมีคุณภาพที่สุดแล้วอาหารอะไรที่มันดูดพลังคุณน้ำตาลนะคะ แป้งนะคะคาร์โบไฮเดรตนะคะหลีกเลี่ยงได้ไม่กินได้เป็นการดี คุณไม่กินแป้งคาร์โบไฮเดรตวันนี้ ไม่ได้แปลว่าคุณจะตายลงไปนะคะ และคุณเกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิต ต้องกินสิ่งมีชีวิต ต้องกินสิ่งมีชีวิต เท่านั้นจะทำให้สุขภาพคุณกระชุ่มกระชวยอย่างครูบอกได้ สิ่งมีชีวิตนั้นก็คือที่ครูว่าหมายถึงของสดของใหม่ค่ะ คุณกินได้ทุกอย่างนะอาหารบนโลกใบนี้ แต่ให้คุณยึดหลักของ ทางสายกลางไว้ ไม่ว่าอะไรก็ตามให้ยึดหลักปริมาณไว้ กินมันแต่พอเหมาะ แต่ให้มาหนักที่สิ่งมีชีวิต นั่นคือผักสดผลไม้สด รับประกันได้ว่าถ้าคุณดูแลและมี mindset มีความคิดแบบนี้นะคะ ชีวิตของคุณนะยั่งยืนแน่นอน